สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยากจะมาแต่งหน้าไปกินข้าวกันเลยนะคะ เราต้องมาทาแซรั่มผิวใสกันเลยนี่นะคะทุกคนเอา นี่ แล้วเราก็จะมาทากันเลยนะคะ เราต้องเคาะแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็มาทากันเลย1 2 3 4 1 2 3 4 5มาทากันเลย นี่นะคะผิวใสมากเลยค่ะ มาทำกันเลย นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาทำกันเลย นี่นะคะมาทำกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน มาทำกันอีกแล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะทุกคนต่อไปมา ปัดแก้มกันเลยนะคะทุกคน มาปัดแก้มกัน ค่ะทุกคนมาปัดแก้มกันเลย นะปัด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  นี่นะคะทุกคนมาทำกัน นี่นะคะทุกคนนี่แดงมาก ขอบอกเลยว่าแดงแดงเวอร์มากค่ะ นี่เห็นไหมคะแดงมาก เราเอาอีกนะคะทุกคนชึบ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 มาทำกัน นี่นะคะแดงมาก แดงมากเลยค่ะ นี่ก็แดง ต่อไปทุกคนมาทาตากันเลย มาทากันเลยค่ะเราจะเอาสี ม่วงกันเลย นี่ทุกคน มาทำกัน ไม่สวยดีนะทุกคน ก็สวยดีนะ แล้วใครอยู่ข้างหนึ่งนะคะ ชุบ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  นี่มา เอาข้างนี้ดีกว่า ไม่เข้ากันเลยอ่ะ ไหนลองเอาใหม่ ไม่เหมือนกันข้างนี้เลยอ่ะ หมดแล้วแต่ว่าเราเดี๋ยวเติมใหม่ มาเมื่อกี้มันหมดนะคะทุกคนเรามาเติมใหม่แหละ ก็สวยดีนะคะทุกคน เดี๋ยวต่อไปนะคะ ต่อไปสีนี้ เราต้องผสมลงไปด้วยนะคะ นี่ทำให้สวยเลย ต่อไปนะคะเป็นสีชมพูพิงค์ค่ะ นี่นะคะทุกคนเห็นไหม สวยมาก มา ทุกคนดูนี่ สวยเกิน ดูใกล้ๆก่อนนะคะ นี่ สวยมาก แต่เราต้องเก็บที่เดิม นี่นะคะ มาทำจมูกให้โด่งกันเลย สวยอยู่นะ สวยมาก ต่อไปนะคะทุกคนจะเป็นตัวนี้นะคะ นี่มาทำกัน มันนี่เป็นขวดทรายแบบนะคะ เราต้องทำแบบนี้นะคะ แต่มันดังกว่าเดิม พูดตามไปแค่ นี่นะคะทุกคน ต่อไปนะคะมาเขียนคิ้วกันเลย นี่นะคะทุกคนจะเป็นแบบนี้เลย นี่ มาทำกัน ไม่ใช่เขียนเลยกลัวมันเลอะเทอะ เขียนก่อนละกัน ก็ดูดีนะคะทุกคน เย่ ต่อไปข้างนี้นะคะข้างนี้เสร็จแล้วแต่ละข้างนี้ นี่ไม่กล้าทำเลย อุ้ยเขียนสิเอาใหม่ สวยมากคนนี้อันนี้แหละ นี่มาปิดกัน นี่นะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ดูเวสติก เบ็ดด้วยมือแบบนี้นะคะ ทำตามต้องทำตามแบบนี้นะคะลิปสติก เอาไปมาทากันเลย สวยมากเลยคน มาเปิดฝากัน เฮ้ยเป็นดังไงเนี่ย แบบนี้เหรอ อ๋อแบบนี้ไม่เคยใช้ อันนี้ไม่เคยใช้เลยบีเอฟเป็น เราเอาสีอะไรดีนะเอาสีพิงค์ดีกว่า พิงค์มันดูสดแล้วก็สวยดี ไม่ติดเอาใหม่ ขอเต็มเต็มคาราเบลเลย เต็มเต็มคาราเบล สวยดีนะคะ เหมือนลิปสติกที่เราทา มันเหมือนอมยิ้มเลยอะ เหมือนมากเขาบอกว่าเหมือนมากแล้ว แดงพี่โน่ ได้เลยพี่โน่หน้าแดงเลยอะ กลับมาของกัน นะคะของเรา เอ้ย เดี๋ยวมีคนก่อนนะคะคน ว้าวหนียากมาก หนียากมากเลยคน มันยากมากตอนหนีมันยาก เดี๋ยวดึงเนี่ย เดี๋ยวดึงดีไหมเนี่ยเดี๋ยวดึงดีขาผมไหมเนี่ย ต่อไปมัดผมไหนอ่ะไอ้ นี่ดู เจ๊ เราข้างนี้ก่อนแล้วกันนะ ไม่โมไม่โม ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวมัดผมโอ้ยมันมัดผมไม่ได้เลยเนี่ย มัดยากมากเลยทุกคนขอบอกว่ามัดนานมาก มามัดกันบ้านแล้วนะ เอามัดเลย มัดอยู่นี้ ถ้าไม่มัดจะดึงไส้เกลียว หลับ หลับ วันนี้ไม่ใช่ฮาโลวีนต่างหากอะมันเป็นแต่งหน้า ไม่ใช่ฮาโลวีนแต่งหน้าค่ะ มีราคานี้พี่รถ แล้วก็มันนะ แต่งนี้ ติดเล็บ ต่อไป อันนี้ก็น่ารักเลย ต่อไป ใส่ต่างหู ไม่ต้องเปลี่ยนไปใส่ต่างหูนี้เอ๊ะน่ารัก ใส่สร้อยคอดอกหมอน จะให้ดูนะคะ ไกลเกิน บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งเจอกันใหม่นะ แม่ไปกินข้าวกัน